ราคาผักกล่าสุดวันนี้ราคากลางผักกล่าสุดวันนี้วันที่24กุมภาพันธ์2567กวางตุ้งใบวันนี้10บาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้งดอกวันนี้18บาทต่อ ogram, กิโลกรัมกะหล่ำปลีขาวแตงผลวันนี้12บาทต่อ ogram, กิโลกรัมกะหล่ำปลีม่วงวันนี้35บาบาทต่อ ogram, กิโลกรัมกะหล่ำดอก วันนี้10บาทต่อกิโลกรัมกระลำปลีเขียววันนี้6บาทต่อกิโลกรัมกระลำปลีหัวใจวันนี้9บาทต่อกิโลกรัมคณะต้นวันนี้12บาทต่อกิโลกรัมคณะยอดวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมคณะฮ่องกงวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมผักกาดขาวลุยวันนี้10บาทต่อกิโลกรัมผักกาดเขียวปลีวันนี้5บาทต่อกิโลกรัมผักกาดหอม วันนี้20บาทต่อกิโลกรัมผักกาดแก้ววันนี้70บาทต่อกิโลกรัมผักกาดส้อยวันนี้40บาทต่อก pues, ิโลกรัมผ well, ักบ <alo> ุ dance, ้งจีนวันนี้12บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งไทยวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งนาวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมผักขึ้นช่ายวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมขึ้นช่ายฝรั่งวันนี้ห0บาทต่อกิโลกรัมต้นหอม วันนี้60บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมญี่ปุ่นวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมผักชีไทยวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมผักชีลาววันนี้40บาทต่อกิโลกรัมผักชีฝรัง่งวันนี้36บาทต่อกิโลกรัมรากผักชีวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมใบสระแนวันนี้40บาทต่อกิโลกรลัมใบกะเพราวันนี้25บาบาทต่อกิโลกรัมใบโหระพา วันนี้40บาทต่อกิโลกรัมใบแมงลักวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมใบกุ้ยช่ายเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมใบกุ้ยช่ายขาววันนี้120บาทต่อกิโลกรัมดอกกุ้ยช่ายเขียววันนี้100บาทต่อกิโลกรัมดอกหอมวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมใบมะกรูดวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมใบชะพลูวันนี้80บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้วันนี้15บาทต่อกิโลกรัมกระชายซอยวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมกระชายหัววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมคาอ่อนวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมคาแกวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมขิงซอยวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมขิงแกวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมขิงอ่อนวันนี้70บบาทต่อกิโลกรัม พริกสวนหอมวันนี้ร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัมพริกกะเลียงวันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมพริกกินดาเขียววันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัมพริกกินดาแดงวันนี้สามสิบแปดบาทต่อกิโลกรัมพริกซุปเปอร์ฮอตเขียววันนี้สี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมพริกซุปเปอร์ฮอตแดงวันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมพริกชีฟ้าเขียววันนี้สามสิบแปดบาทต่อกิโลกรัมพริกชีฟ้าแดง วันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกยำขาววันนี้40บาทต่อกิโลกรัมพริกยำเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกยำแดงวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมพริกหยวกวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเขียววันนี้80บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานแดงวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเหลืองวันนี้ร้0บบาทต่อกิโลกรัมพริกขี้ฟ้าเหลือง วันนี้80บาทต่อกิโลกรัมพริกไทยอ่อนวันนี้ร10บาทต่อกิโลกรัมถั่วฝักยาววันนี้30บาทต่อกิโลกรัมถั่วพูวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมถั่วลันเต้าวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมถั่วลันตาหวานวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมลูกน้ำเต้าวันนี้12บาทต่อกิโลกรัมบวบงูวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมบวบหอม วันนี้24บาทต่อกิโลกรัมบวบเหลี่ยมวันนี้1 4บาทต่อกิโลกรัมกระเจี๊ยบเขียววันนี้น20่บาทต่อกิโลกรัมชาอมวันนี้น15บาทต่อกรมดอกแคร์วันนี้50บาทต่อกิโลกรัมฟักอ่อนวันนี้1 0บาทต่อกิโลกรัมฟักแก่วันนี้เจบาทต่อกิโลกรัมมะระขี้นกวันนี้น20บบาทต่อกิโลกรัมมะระจีน วันนี้20บาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงเด็ดขั้ววันนี้55บาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงไม่เด็ดขั้ววันนี้80บาทต่อกิโลกรัมมะเขือม่วงวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมมะเขือยาววันนี้24บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลายวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลิงวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมมะเขือสะดดิ้ง วันนี terror, 20 to to land, mosquito, guard, ้20บาทต่อกิโลกรัมมะเขือไข่เต่าวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศท้อแดงวันนี้12บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศราชินีวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศสีดาวันนี้12บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศเนื้อวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปาะวันนี้26บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเหลืองวันนี้1 0บบาทต่อกิโลกรัมมะละกอดิบ วันนี้7บาทต่อกิโลกรัมมละกอฮอลแลนด์วันนี้20บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาเบอร์กลางวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาอ่อนวันนี้22บาทต่อกิโลกรัมแตงร้านวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมแตงไทยอ่อนวันนี้32บาทต่อกิโลกรัมแตงโมอ่อนวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมผักกระเฉดมัดใหญ่ วันนี้300บาทต่อมัดดอกสลิดวันนี้250บาทต่อกิโลกรัมผักหวานบ้านวันนี้ร30บาทต่อกิโลกรัมผักหวานป่าวันนี้150บาทต่อกิโลกรัมยอดผักปลังวันนี้7บาทต่อกิโลกรัมสายบัวลอกวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมหน่อไม้ฝรั่งเขียววันนี้120บาทต่อกิโลกรัมหัวไชเท้าวันนี้12บบาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมกระเทียมไทยมัดจุกวันนี้130บาทต่อกิโลกรัมแครอทไทยวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมหอมหัวใหญ่ไทยวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะนาวเบอร์เล็กวันนี้1บาท50สิตางค์ต่อลูกมะนาวเบอร์กลางวันนี้2บาท50สิตางค์ต่อลูกมะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้3บาท30สตางค์ต่อลูกเห็ดกระด้าง วันนี้180บาทต่อกิโลกรัมเห็ดขอนขาววันนี้1้0บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางรมหลวงวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์ลิกวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันนี้120บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหอมสดวันนี้200บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูวันนี้40บบาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูแห้ง วันนี้130บาทต่อกิโลกรัมเห็ดเข็มทองวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมมะกรูดเบอร์เล็กวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะกรูดเบอร์ใหญ่วันนี้60บาทต่อกิโลกรัมจบการาร, ok รายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมาหน้าทีนี้ด้วยนะครับท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ